สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตู่ก็จะมาแนะนำวิธีการกดเงินสดยังต่างประเทศด้วยบัตรวีซ่าจากธนาคาร SCB นะคะหรือว่าบัตร Cash Card หรือว่าบัตรเงินสดบัตรเดบิตนั่นเองนะคะจากธนาคารไทยพาณิชย์นะคะก่อนที่เราจะเดินทางไปยังต่างประเทศเราจะไปใช้บัตร Planet นี้นะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเราหนึ่งนะคะเราไม่ต้องพกเงินสดเป็นจำนวนเยอะๆนะคะในระหว่างการเดินทางเพราะมันเสี่ยงใช่ไหมคะเราไม่ต้องแลกเงินนะคะไปเพราะว่าเราสามารถใช้เงินบัตรนะคะที่อยู่ในนี้ไปแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินต่างๆยังประเทศที่เราเดินทางไปได้เลยเราจะได้อัตราเรทในการแลกเปลี่ยนที่ดีและก็สะดวกนะคะเราสามารถแลกได้ทุกที่กดเงินสดได้จากตู้ ATM ของประเทศนั้นๆเลยนะคะและตู้ที่เราไปทำการกดนั้นจะต้องมีเครื่องหมายของวีซ่าด้วยนะคะและสำหรับหลายท่านนะคะที่ เดินทางไปต่างประเทศนะคะและนำบัตรนี้ไปใช้ยังต่างประเทศแล้วเกิดปัญหานะคะเพราะว่าไม่สามารถกดเงินสดออกมาได้เพราะอะไรวันนี้ตู่มีคำตอบให้ค่ะนั่นก็เพราะว่าก่อนที่เราจะเดินทางไปยังต่างประเทศเราจะไปใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่าของธนาคาร SCB นี้นะคะเราจะต้องแจ้งไปยัง call center ของทางธนาคารก่อนนะคะว่าเราจะนำบัตรนี้หมายเลขนี้นะคะชื่อนี้เราจะนำบัตรนี้ไปกดเงินสดไปใช้จ่ายยังประเทศไหนนะคะเพื่อที่ให้ทางธนาคารนั้นได้เปิด งานใช้บัตรให้เราระหว่างประเทศก่อนเราถึงจะไปกดเงินสดยังประเทศนั้นๆได้นะคะและบัตรนี้สะดวกสบายนะคะช่วยอำนวยความสะดวกในยุคของสังคมไร้เงินสดเช่นปัจจุบันนี้นะคะไม่เฉพาะเพียงยังต่างประเทศเท่านั้นนะคะบัตรนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราสามารถใช้ได้ทุกที่เลยค่ะไม่ว่าจะที่เซเว่นหรือว่าเติมน้ำมันได้ทุกปั๊มเลยตามห้างสรรพสินค้าที่ไหนก็ได้ค่ะทั่วโลกใบนี้ที่มีเครื่องรูดเครื่องแตะเครื่องเสียบบัตรวีซ่านี้เราก็สามารถใช้ได้ทั่วโลกเลยค่ะ